อย่าเริ่มจากเครื่องมือ เริ่มจากคุณค่าที่จะสร้างให้ได้ก่อน สุธีรพันธุ์ สักรวัตร ในยุคที่ทุกบริษัทพูดถึง AI ราวกับเป็นคำวิเศษ แต่มีเพียงหนึ่งในสี่องค์กรทั่วโลกเท่านั้นที่ใช้ AI แล้วสร้างคุณค่าทางธุรกิจจริงได้ คำถามจึงไม่ใช่ว่าเราจะใช้ AI หรือไม่ แต่คือเราจะทำอย่างไรให้ AI สร้างมูลค่าได้จริง โดยไม่เผาเงินไปกับของเล่นใหม่ และนี่คือสิ่งที่สุธีรพันธุ์ สักรวัตร Chief Customer Officer ของ SCBX เลือกพูดบนเวที MKTCON 2025 อย่างตรงไปตรงมา เพราะสิ่งที่ SCBX ทำอยู่ตอนนี้ คือการเปลี่ยนองค์กรทั้งระบบให้เป็น AI first อย่างมีสติ ขั้นแรก ลืมเทคโนโลยี แล้วเริ่มจาก Use Case ที่มีคุณค่าก่อน แทนที่จะไล่หาว่าใครใช้เครื่องมืออะไร Copilot ChatGPT Midjourney NSN หรือ LLM ตัวใหม่ล่าสุด สุธีรพันธุ์กลับเริ่มด้วยคำถามที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง Use Case ไหนกันแน่ที่ให้ Business Impact สูง และทำได้จริง Technical Feasibility สูง เขาให้ทุกแผนกในเครือ SCBX ที่มีหลายบริษัท รวบรวม Use Case ที่แต่ละทีมใช้แล้วเอามากองรวมกัน จากนั้นวัดตาม 2 แกน Business Impact เพิ่มยอดขาย ลดต้นทุน พนักงานมีประสิทธิภาพขึ้น ลูกค้าพึงพอใจขึ้น Technical Feasibility ทำได้จริงในบริบทองค์กร มีทรัพยากรพร้อม เสี่ยงต่อเรื่องกฎระเบียบหรือไม่ ทุก Use Case จะถูกพลอตลงใน Matrix 2 คูณ 2 จนได้ 4 Quadrant และเรียงเป็นลำดับ Wave of AI Adoption Wave 1 Impact สูง บวก Feasibility สูง ทำทันที Wave 2 Impact สูง บวก Feasibility กลาง วางแผนต่อ Wave 3 Impact กลาง รอเทคโนโลยีพร้อมก่อน Wave 4 Impact ต่ำ บวก Feasibility ต่ำ ตัดทิ้ง สิ่งนี้ช่วย SCBX โฟกัสพลังทั้งหมดไปที่จุดที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด และเลิกทำสิ่งที่เท่แต่ไม่สร้างคุณค่า Hashtag ขั้นต่อมา จากคนสู่ทีม AI Agent ที่ขับเคลื่อนงานแทนคน เมื่อรู้แล้วว่าจะทำเรื่องไหน สิ่งถัดมาคือเปลี่ยนวิธีคิดจากเพิ่มคนเป็นเพิ่มเอเจนต์ สุธีรพันธุ์บอกว่า โลกอนาคตจะเต็มไปด้วยเอเจนต์ตัวเล็กๆ ที่ทำงานแทนเรา ทีละอย่างแต่แม่นยำ เขาแนะนำให้ทุกองค์กรมองภาระงานเป็นโมดูล แล้วสร้าง AI Agent แต่ละตัวขึ้นมาช่วยงานเฉพาะด้าน เช่น เอเจนต์เขียนคอนเทนต์ เอเจนต์วิเคราะห์ SEO เอเจนต์สรุปรายงานการเงิน เอเจนต์ตอบแชทลูกค้า แต่ไม่หยุดแค่นั้น เพราะเอเจนต์ที่เก่งที่สุดก็ไร้ค่า ถ้าไม่มีใครจัดทีมให้ทำงานร่วมกัน จุดเปลี่ยน บทบาทใหม่ของ C-Level ในยุค AI คือ Orchestrator สิ่งที่สุธีรพันธุ์ย้ำคือ บทบาทของผู้นำระดับสูงจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในอนาคต C-Level ต้องเป็น Orchestrator ไม่ใช่คนสั่งงาน แต่เป็นคนออกแบบการทำงานร่วมกันของมนุษย์และ AI ให้เกิดพลังร่วมกัน เพราะในโลกที่ทุกคนมี AI เหมือนกัน สิ่งต่างคือใครจัดทีมให้ทำงานร่วมกันได้ดีกว่า บทสรุปสำหรับผู้นำองค์กรไทยในวันนี้ AI ไม่ใช่เครื่องประดับใน Presentation ไม่ใช่แฟชั่นที่ต้องมีไว้เพื่อบอกว่าทันสมัย แต่คือโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของการแข่งขันทางธุรกิจ เริ่มจาก Use Case ที่ให้คุณค่าจริง ไม่ใช่ของที่ฮิต สร้าง AI Agent มาแทนแรงงานบางส่วน ไม่ใช่เพิ่มคน พัฒนา Orchestrator ในทีมผู้บริหาร เพื่อจัดการคนและ AI ให้เกิดพลังร่วมกัน นี่คือหนทางที่ SCBX กำลังเดิน และคือบทเรียนที่องค์กรไทยควรฟังอย่างจริงจัง เพราะสุดท้ายแล้ว AI ไม่ได้ทำให้บริษัทเก่งขึ้น แต่ทำให้ช่องว่างระหว่างผู้นำและผู้ตามกว้างขึ้นอย่างรวดเร็ว คำถามปลายเปิดสำหรับผู้นำไทยวันนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเลิกวิ่งตาม AI แล้วเริ่มใช้มันเพื่อสร้างมูลค่า